สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำพลอยสวยงามอีกนะครับ สีเหลืองเหลือง นะครับ สีเหลืองที่เห็นในขณะนี้นะครับ คือบุษราคัมนะครับ บุษราคัม วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับบุษราคัมของ แอฟริกานะครับผม แต่บุษราคัมที่สวยที่สุดคือ Yellow Sapphire เนี่ยก็คือของบุษราคัมจันทบุรีนะครับผมของบางกระจาจันทบุรีแต่ในคลิปต่อไปผมจะเอาบุษราคัมจันทบุรีนะครับที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาให้ชมนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับของสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้ผมเอามาแนะนำของบุษราคัมของแอฟริกาก่อนนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่สู้ของบางกระจาจันทบุรีไม่ได้นะครับผมตัวนี้อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็สวยนะครับเห็นในขณะนี้นะฮะ บุษราคัมเป็นพลอยของในตระกูลของคอรันดัมนะครับผมเป็นพลอยในตระกูลคอรันดัมเป็นพลอยเนื้อแข็งนะครับมีความแข็งในระดับ 9 นะครับ มันจะสีเขาจะ สีมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับนะ ผมจะเอาสีเนี่ยให้ดูนะครับผมอย่างนี้ สีมันจะแตกต่างกันออกไปนะฮะ มันจะมีสีบุตรน้ำทองบุตรน้ำทองก็คือสีคล้ายๆกับทองคำคือสีตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่าบุตรน้ำทองนะครับผม บุตรน้ำทองนะฮะ แต่แล้วก็บุตร น้ำแตง บุตรน้ำแตงจะเป็นสีอย่างไรนะครับ คล้ายๆกับสีของแตงกวาสุกนะครับเนี่ยสีนี้เนี่ยก็เรียกว่าบุตรน้ำแตงคือสีนี้นะครับบุตรน้ำแตงคล้ายกับแตงกวาสุกนะครับผมและทีนี้อีกสีหนึ่งก็คือ สีบุตร แม่น้ำโขงนะครับสีแม่โขงนะฮะคล้ายๆกับ เหล้าแม่โขงนะครับสีคล้ายๆกับสีเหล้าแม่โขงนะครับ ในตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับสีของเหล้าแม่โขงนะครับผมตัวนี้ ของมันไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าของบางกระจายจันทบุรีเนี่ยมันจะสวยมันจะเข้มเหมือนกับ เหล้าแม่น้ำโขงจริงๆนะครับเหล้าแม่โขงจริงๆนะฮะแต่อันนี้เป็นของแอฟริกาไม่สวยเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นมันพลอยที่สวยของบุษราคัมเนี่ยแหล่งไหนก็หายากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเงินเนี่ยก็รีบซื้อไว้เลยนะครับถ้าเห็นแล้วอย่าปล่อยว่าเดี๋ยวรอให้มีเงินเยอะๆกว่าไว้ซื้อมันไม่มีอีกแล้วนะครับ จะหาซื้อคือเรามีตังค์หาซื้อไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเห็นแล้วก็ อย่ารอจังหวะนั้นจังหวะนี้นะครับรีบซื้อไว้เลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าพลอยบุษราคัมนะครับ Yellow Sapphire เป็นพลอยในตระกูลของคอรันดัมนะครับพลอยในตระกูลคอรันดัมก็มี Ruby คือทับทิมนะครับผมแล้วก็ Yellow Sapphire ก็คือบุษราคัมตัวนี้นะครับแล้วก็ Green Sapphire ก็คือเขียวส่องหรือมรกตจันทร์นั่นนะครับผมตัวนี้ แล้วก็พัดพระราชาพวกนี้เป็นพลอยสีส้มนะครับหายากราคาแพงมากนะครับตัวนี้อันนี้คือ อัญมณีสีเหลืองนะครับอัญมณีสีเหลืองนี้ มีคุณสมบัติในความเชื่ออย่างไรนะครับอัญมณีสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีแห่งจิตใจนะครับสีเหลืองเนี่ยเป็นอัญมณีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ อันนี้อัญมณีสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ปีวอกหรือเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนี่คือตัวนี้นะฮะ สีเหลืองเป็นสีแห่งจิตใจนะครับเป็นสีแห่งจิตใจนะฮะ ดังนั้นจึงเป็นสีของนักคิดและนักปรัชญานะสีเหลืองเป็นสีแห่งจิตใจดังนั้นจึงเป็นสีของนักคิดนักปรัชญานะฮะนักคิดนักปรัชญาและความศรัทธา ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสีแห่ง ความร่าเริงแจ่มใสมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นสีแห่งการเดินทางของ วิญญาณใช้สื่อสารกับจิตวิญญาณได้นะครับดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงใช้ เครื่องนุ่งห่มนะครับเป็น สบงจีวรเนี่ยเป็น ย้อมด้วยผ้าสีเหลืองนะครับหรือน้ำสีเหลืองแต่นี้เป็นสัญลักษณ์ความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรมทำให้เกิดสมาธิสติปัญญาอันนี้คือ สัญลักษณ์ของบุษราคัมนะครับผมของบุษราคัมนะฮะสวยนะครับของบุษราคัมของ แอฟริกาก็สวยนะครับผมตัวนี้เนี่ยอันนี้คือเจียระไนเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนพวกนี้คือเป็นก้อนอยู่นะครับตัวนี้อันนี้เป็นก้อนดิบนะครับเรียกว่าพลอยก้อนดิบนะฮะให้ชมนะครับเป็นพลอยก้อนดิบนะฮะ อันนี้คือพลอยก้อนดิบนะฮะ พลอยก้อนดิบคือพลอยก้อนยังไม่เจียระไนนะครับ ก้อนนี้ก็สวยนะฮะก้อนนี้ถ้าเจียระไนออกมาแล้วจะคล้ายๆกับ เป็นบุตรน้ำทองนะครับตัวเนี้ยออกบุตรน้ำทอง ออกทองนิดๆนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็น ออกสีบุตรน้ำแตงเยอะเนี่ยตัวนี้ออกสีอมเขียวๆอย่างนี้บุตรน้ำแตงคือแตงกวาสุกนั่นนะครับผมตัวนี้อันนี้คือของ บุษราคัมของแอฟริกานะครับ สวยนะครับเนี่ยอย่างเม็ดนี้ก็สวยนะครับผม บุษราคัมของแอฟริกานะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ 0634340930 ของ10กรอัญมณีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมอันนี้ส่วนพวกนี้คือที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ ไม่แพงเท่าบุตรบางกระจะจันทบุรีนะครับราคาถูกนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ดูในเว็บไซต์ www.10gon.com นะครับราคามันอยู่ตรงนั้นนะครับผมสนใจติดต่อมาได้ 0634340930 นะครับของสิบกรอัญมณีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพลอยบุษราคัมของ แอฟริกาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้า บุษราคัมของจันทบุรีที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยๆงามๆหมดนั้นครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม